สบายดี LT Vision ทางรถไฟจีนลาวเตรียมเปิดบริการขนส่งผู้โดยสารข้ามแดน บริษัทการรถไฟประเทศจีนจำกัดรายงานแผนการเปิดบริการขนส่งผู้โดยสารข้ามพรมแดนบนทางรถไฟจีนลาวซึ่งเชื่อมโยงนครคุนหมิงเมืองเอกของมณฑลอิ๋วหนานหรือยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนและนครหลวงเวียงจันทร์ของลาวตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนเป็นต้นไปครับรายงานระบุครับว่าการบริการรถไฟขนส่งผู้โดยสารข้ามพรมแดนดังกล่าวจะเดินทางจากนครคุนหมิงไปยังเวียงจันทร์หนึ่งเที่ยวต่อวันและจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปยังคุนหมิงอีกหนึ่งเที่ยวต่อวันโดยรถไฟจะหยุดจอดตามสถานีรายทางแปดแห่งและการเดินทางจะใช้เวลา สิบ ชั่วโมงครึ่งซึ่งนับรวมระยะเวลาที่ใช้ผ่านพิธีศุลกากรด้วยแล้วนะครับ อันหนึ่งครับทางรถไฟจีนลาวเริ่มดำเนินงานเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด โดยมีการบริการรถไฟขนส่งผู้โดยสารบนทางรถไฟช่วงระหว่างเมืองคุนหมิงและตำบลหมูฮั่นในจีนรวมถึงช่วงระยะนครหลวงเวียงจันทร์และเมืองบ่อเต็นในสปป.ลาวปริมาณการเดินทางของผู้โดยสารบนทางรถไฟจีนลาวรวมอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าสาม ล้านครั้งส่วนปริมาณการขนส่งสินค้ารวมอยู่ที่ สิบแปดจุดสามแปด ล้านตันเมื่อนับถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี